ชุดวงไอรอน เปิดจากกระสอบทุกตัว ลายสกรีนสวยๆ ชุดนี้จะมีอยู่ประมาณ10กว่าตัว ตัวนี้จะเป็นตะเข็บคู่ จะเป็นตะเข็บคู่ คู่บนคู่ล่างมีข้าง คู่บนคู่ล่างมีข้าง ป้ายคอครับ อันนี้คือป้ายคอ ป้ายคอนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสกรีนหน้าอย่างเดียวไม่มีหลัง สกรีนหน้าอย่างเดียวไม่มีหลัง อันนี้คือป้ายคอนะครับ สกรีนหน้าอย่างเดียวไม่มีหลังนะครับ อันนี้คือเปิดจากกระสอบนะครับ เปิดจากกระสอบ ตัวนี้ก็จะเป็นคู่บนคู่ล่าง คู่บนคู่ล่าง ตัวนี้ก็จะเป็นคู่บนคู่ล่าง ตัวนี้ก็จะเป็นคู่บนคู่ล่าง แล้วก็ดูกันช้าๆนะครับ ดำสนิท ดำสนิท ตัวนี้ก็สวยนะครับ ดำสนิท ดำสนิทแล้วครับ คู่บนคู่ล่างนะครับ ดำสนิท ตัวนี้ป้ายคอนะครับ ป้ายคอ อันนี้คือป้ายคอนะครับ นี่ครับ ป้ายคอ ตัวนี้รู้สึกว่าจะตอกปีนะครับ ป้ายคอรู้สึกว่าจะตอกปี ตอกปีนะครับ แต่มันจะจางหน่อยนะครับ จะจางหน่อย นี่นะครับ จะตอกปีนะครับ น่าจะเป็นปี 2012 นะครับ น่าจะเป็นปี 2012 นะครับ น่าจะเป็นปี 2012 ตัวนี้จะมีสกรีนหน้าอย่างเดียวนะครับ สกรีนหน้าอย่างเดียวครับ ไอรอนตัวนี้จะเป็นสกรีนหน้าอย่างเดียวนะครับ ตัวนี้จะเป็นเสื้อกล้าม ตัวนี้ไอรอนตัวนี้จะเป็นเสื้อกล้ามนะครับ จะเป็นเสื้อกล้าม ตัวนี้จะเป็นเสื้อกล้าม เสื้อกล้ามตัวนี้ป้ายคอไม่มีนะครับ ไม่มีป้ายคอนะครับ ไม่มีป้ายคอ ตัวนี้ไม่มีป้ายคอนะครับ ไม่มีป้ายคอ ทุกตัวที่ชมอยู่นะครับ จะเปิดออกจากกระสอบทุกตัวนะครับ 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 ตัวนี้ไม่มีตอกปีนะครับ ไม่มีตอกปีนะครับ ตัวนี้ไม่มีตอกปีนะครับ แต่ลายสวยครับ ลายสวยครับ ไม่มีตอกปีนะครับ ตัวนี้ไม่มีตอกปีนะครับ เป็นเสื้อกล้าม แล้วก็สกรีนหน้าอย่างเดียวนะครับ สกรีนหน้าอย่างเดียว ไม่มีป้ายคอ ตัวนี้ก็จะเป็นตะเข็บคู่ ตัวนี้นะครับ จะเป็นตะเข็บคู่นะครับ จะเป็นตะเข็บคู่นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นตะเข็บคู่ จะเป็นคู่บนคู่ล่างแต่ไม่มีข้างนะครับตัวนี้คู่บนคู่ล่างไม่มีข้างนะครับคู่บนคู่ล่างไม่มีข้างนะครับ นะครับ คู่บนคู่ล่างไม่มีข้างนะครับตัวนี้ ก็จะมีตอกปีจะเป็นปี 2010 นะครับจะเป็นปี 2010 อันนี้จะเป็นปี 2010 นะครับและป้ายคอนะครับจะเป็นป้ายฟุตนะครับป้ายคอจะเป็นป้ายฟุตนะครับ ป้ายคอจะเป็นป้ายฟุตนะครับ ตัวนี้นะครับนี่ครับป้ายคอจะเป็นป้ายฟุตตัวนี้ก็สกรีนหน้าอย่างเดียวครับไม่มีหลัง สกรีนหน้าอย่างเดียวนะครับไม่มีหลังตัวนี้ สกรีนหน้าอย่างเดียวไม่มีหลัง ตัวนี้จะเป็นคู่บนคู่ล่าง เหมือนกันครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคู่บนคู่ล่าง แต่ไม่มีข้างนะครับอันนี้คู่บนคู่ล่าง คู่บนคู่ล่างไม่มีข้างนะครับตัวนี้เป็นคู่บนคู่ล่างไม่มีข้าง ตัวนี้ก็เปิดออกจากกระสอบเหมือนกันครับ เปิดออกจากกระสอบเหมือนกันครับตัวนี้ คู่บนคู่ล่างไม่มีข้างนะครับเปิดออกจากกระสอบนะครับตัวนี้ ป้ายคอจะเป็นป้ายกิวเด้นนะครับป้ายคอจะเป็นป้ายกิวเด้นนะครับ ป้ายคอนะครับจะเป็นป้ายกิวเด้น ตัวนี้จะเป็นสกรีนหน้าหลังนะครับป้ายคอจะเป็นป้ายกิวเด้น และตัวนี้ก็จะสกรีนหน้าหลัง ตัวนี้นะครับ สกรีนหน้าหลัง สกรีนหน้าหลังนะครับ นี่ครับสกรีนหน้าหลังนะครับ เป็นสกรีนหน้าหลังนะครับ นี่นะครับ อันนี้ World Tour ครับ นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นสกรีนหน้าหลังนะครับ อันนี้ไอรอนมัมมี่นะครับมัมมี่ เนี่ยครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตะเข็บคู่ ตะเข็บคู่ ตัวนี้ก็เป็นตะเข็บคู่นะครับ คู่บนคู่ล่างเหมือนเดิมครับ คู่บนคู่ล่าง แล้วไม่มีข้างนะครับคู่บนคู่ล่างไม่มีข้างนะครับ นี่ครับคู่บนคู่ล่างไม่มีข้างนะครับ นะครับคู่บนคู่ล่างไม่มีข้างนะครับ ตัวนี้ป้ายคอนะครับป้ายคอนะครับ ป้ายคอนะครับ นี่ครับป้ายคอ ตัวนี้ก็จะเป็นสกรีนหน้าหลัง สกรีนหน้าหลังนะครับตัวนี้ สกรีนหน้าหลัง ตัวนี้ก็เปิดออกจากกระสอบเหมือนเดิมครับ เปิดออกจากกระสอบนะครับ จะเป็นสกรีนหน้าหลังนะครับ จะเป็นสกรีนหน้าหลัง นี่ครับเป็นสกรีนหน้าหลังนะครับ ตัวนี้จะสกรีนหน้าหลังนะครับ สกรีนหน้าหลัง ตัวนี้สกรีนหน้าหลังครับ ตัวนี้จะมีตำหนิใต้จักแร้ นี่ครับตำหนิจักแร้ก็ตะเข็บจะปิ ตะเข็บจะปินะครับ แต่ก็เป็นตะเข็บคู่ คู่บนคู่ล่าง คู่บนคู่ล่างนะครับคู่บนคู่ล่าง ตัวนี้ก็เปิดออกจากกระสอบครับ ตัวนี้ก็เปิดออกจากกระสอบนะครับ ตัวนี้ก็เปิดออกจากกระสอบ นี่ครับคู่บนคู่ล่าง ตัวนี้ป้ายคอจะไม่มีนะครับตัวนี้ไม่มีป้ายคอนะครับไม่มีป้ายคอ ไม่มีป้ายคอนะครับแต่สกรีนหน้าหลังนะครับตัวนี้สกรีนหน้าหลัง ตัวนี้จะสกรีนหน้าหลัง พวกนี้เปิดออกจากกระสอบทุกตัวนะครับเปิดออกจากกระสอบนะครับ สกรีนหน้าหลัง นะครับสกรีนหน้าหลัง เรามีให้ชมไม่มากนะครับมีให้ชมไม่มากเพราะทุกตัวไม่ได้ซื้อมาเก็บนะครับไม่ได้ซื้อมาเก็บไม่ได้ซื้อเข้านะครับคือเปิดจากกระสอบมาเก็บอย่างเดียวนะครับ ทุกตัวเปิดจากกระสอบนะครับก็เลยมีให้ชมไม่มากนะครับมีให้ชมไม่มากนะครับ ตัวต่อไปนะครับตัวนี้เราก็เปิดออกจากกระสอบเหมือนกันครับตัวนี้นะครับ อันนี้เราก็เปิดออกจากกระสอบ ตัวนี้ก็จะเป็นคู่บนคู่ล่างครับคู่บนคู่ล่างมีข้างนะครับตัวนี้ คู่บนคู่ล่างมีข้างนะครับ คู่บนคู่ล่างมีข้างนะครับ นะครับ ตัวนี้เราก็เปิดจากกระสอบนะครับเป็นคู่บนคู่ล่างแล้วก็มีข้างนะครับ ป้ายคอนี่นะครับป้ายคอ ป้ายคอนะครับ ป้ายคอตัวนี้ก็จะสกรีนหน้าหลังครับจะสกรีนหน้าหลัง ตัวนี้นะครับ จะสกรีนหน้าหลัง นี่ครับจะสกรีนหน้าหลังนะครับตัวนี้ นี่ครับ ตัวนี้ก็จะสกรีนหน้าหลัง นี่ตัวนี้จะสกรีนหน้าหลัง ดำครับดำสนิทเลยดำสนิทเลยดำสนิทสกรีนหน้าหลังครับ ตัวนี้ก็เราก็จะเป็นแขนยาวนะครับเป็นแขนยาวแขนยาวตัวนี้ก็จะสกรีนหน้าหลังนะครับ แขนยาวตัวนี้ก็จะสกรีนหน้าหลัง ตัวนี้นะครับ สกรีนหน้าหลังนะครับตัวนี้จะสกรีนหน้าหลัง เป็นป้ายปั๊มคอนะครับเป็นป้ายปั๊มคอ2020ครับ2020ตัวนี้นะครับเป็นป้ายปั๊มคอครับนี่ครับตอกปีด้วยครับ2020ตัวนี้นะครับ ตอกปี2020เป็นแขนยาวแขนจ้ำนะครับแขนยาวแขนจ้ำ แขนยาวแขนจ้ำนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะสกรีนแขนนะครับสกรีนแขน นี่ครับสกรีนแขนนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็จะสกรีนแขนนะครับ อันนี้สกรีนแขนสกรีนแขนแล้วก็สกรีนหน้าหลัง เป็นป้ายปั๊มคอนะครับ แล้วก็ตอกปี 2020 ตอกปี 2020 นะครับตัวนี้ก็จะสกรีนหน้าหลังนะครับ สกรีนหน้าหลังนะครับ นี่ครับสกรีนหน้าหลัง สกรีนแขนข้างเดียวนะครับเป็นแขนยาวแล้วก็แขนจ้ำนะครับ นี่ครับ เป็นแขนยาวแล้วก็แขนจ้ำนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแขนยาวแล้วก็แขนจ้ำ สกรีนหน้าหลังนะครับสกรีนหน้าหลัง ตัวนี้นะครับ ตัวนี้สกรีนจะจางหน่อยครับ แต่ที่เก็บเพราะว่ามันเป็นไอรอน ที่เก็บมาก็เพราะเป็นไอรอน นี่ครับ ที่เก็บเพราะว่ามันเป็นไอรอน นี่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตะเข็บคู่ครับตะเข็บคู่ ตะเข็บคู่ครับป้ายคอนี่ครับ อันนี้ป้ายคอนะครับป้ายคอ ป้ายคอนะครับป้ายคอนี่ครับ อันนี้คือป้ายคอนะครับ เป็นป้ายคอนะครับ ป้ายคออิตาลีนะครับ เป็นอิตาลีนะครับอิตาลี ตัวนี้สกรีนหน้าอย่างเดียวนะครับสกรีนหน้าอย่างเดียว เรามาดูตัวสุดท้ายครับ ตัวสุดท้ายนี้ก็ นี่ครับตัวสุดท้ายก็สกรีนหน้าอย่างเดียวนะครับสกรีนหน้าอย่างเดียวสกรีนหน้าอย่างเดียวครับเป็นตะเข็บคู่ครับ จะเป็นตะเข็บคู่นะครับตะเข็บคู่ อันนี้ก็จะเป็นตะเข็บคู่นะครับ ตะเข็บคู่แล้วก็มีข้างครับตะเข็บคู่แล้วมีข้างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตะเข็บคู่แล้วก็มีข้างนะครับ นี่นะครับตะเข็บคู่แล้วก็มีข้างนะครับ นี่นะครับ และป้ายคอนะครับ ป้ายคอนะครับ นี่ป้ายคอนะครับป้ายคอ ป้ายคอนะครับ อันนี้สกรีนหน้าอย่างเดียวนะครับสกรีนหน้าอย่างเดียว พวกนี้เปิดจากกระสอบมานะครับเปิดจากกระสอบเปิดจากกระสอบมาก็ คือเราไม่ได้ซื้อเข้ามาเก็บหรืออะไรนะครับเราเปิดจากกระสอบมานะครับแล้วก็ มีให้ชมกันไม่มากเท่าไหร่เพราะกระสอบแต่ละกระสอบเปิดมาเราก็จะไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะครับจะเจอน้อยมากจะเจอน้อยมาก โอเคนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะติดตามดูวงต่อไปนะครับว่าจะเป็นวงอะไรจะมีให้ชมนะครับ จะขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมผลงานผมตลอดนะครับ ขอบคุณมากครับผมพรุ่งนี้ก็ติดตามชุดต่อไปนะครับ